มาครับท่านผู้ชมสำหรับใครกำลังมองหานะครับ Honda Civic FB นะครับคันนี้ หนึ่งจุดแปด รุ่น E ปี สองพันสิบสอง จดทะเบียนปี สิบสาม นะครับ ตัวรถสีดำสภาพสวยนะครับ รับประกันโครงสร้างนะครับ ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือว่ากอไม้แน่นอนนะครับ ด้านภายในนี่ได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเกียร์ออโต้นะครับ สวยงามนะครับภายในบอดี้เดิมๆหมดนะครับ ราคาเพียงแค่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นถ้าใครอยากชมรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมนะครับ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ห้ามพลาดเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะ วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับต๊อบรถมือสองอีกเช่นเคยนะครับ อยู่กันอีกแล้วนะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่งนะครับ เขตมีนบุรีกรุงเทพนะครับ วันนี้ผมมีรถดีๆมานำเสนออีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับสำหรับใครกำลังมองหานะครับ Civic FB นะครับ คันนี้เข้ามาแล้วนะครับ เป็น หนึ่งจุดแปด รุ่น E นะครับ ปี สองพันสิบสอง จดทะเบียนปี สิบสาม นะครับ คันนี้กับเลขไมล์วิ่งไปเพียง หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน โลเท่านั้นนะครับ เป็นรถมือเดียวนะครับ สภาพป้ายแดงนะครับ บอกเลยว่ารับประกันโครงสร้างให้ด้วยนะครับ ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือว่ากอไมล์แน่นอนนะครับนะ ตรวจสอบที่มาที่ไปได้ทุกคันนะครับ เล่มประวัติไม่มีชำรุดสูญหายนะครับ ไม่มีเล่มเต็มนะครับ พร้อมโอนได้นะครับ จัดไฟแนนซ์ก็ได้ หรือใครอยากซื้อสดก็ได้นะครับ คันนี้ราคาตั้งขายเพียงแค่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ถ้าฟรีดาวน์นะครับ คันนี้ผ่อนอยู่เดือนละประมาณ ห้าพัน ปลายๆเท่านั้นนะครับ นะ ใครอยากสนใจนะครับ อยากจับอยากจองคันนี้นะครับ ให้ไวเลยนะครับ มีมีมาแค่คันเดียวเท่านั้น รายละเอียดตัวรถนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมว่าได้อะไรไปบ้างนะครับ มาที่ด้านหน้ากันก่อนนะ ตัวรถเข้ามาได้เป็นสีดำเงาสภาพสวยแบบนี้นะครับ กระจังด้านหน้ามาเป็นแบบโครเมียมหล่อๆแบบนี้แล้วนะครับ ด้านไฟหน้านะครับมาเป็นแบบโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ครบเลยนะป้ายทะเบียนนี้เลยนะครับ สองเก้าหกเจ็ด นะ นี่บอกเลยว่าเหลี่ยมสันตัวรถสภาพสวยนะครับ ผมรับประกันบอดี้ให้นะครับ บอกเลยว่าไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือว่ากอไม้แน่นอนนะครับ มาดูที่ด้านล้อแม็กกันนะครับ ล้อแม็กคันนี้เขาได้เป็นล้อแม็กขอบ สิบหก นะ ล้อแม็กสีบรอนซ์สเปคเดิมโรงงานเลย เป็นแม็กขอบ สิบหก นะคันนี้ ยางเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ฟรีสี่เส้นเลยนะ คันนี้ยางอาจจะปีเก่าหน่อยนะ ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราเปลี่ยนยางให้ใหม่สี่เส้น เอาไปพร้อมใช้งานนะครับ ใครอยากซื้อสดได้คันนี้ผมบอกเลยมีราคาพิเศษให้บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ นะก็ต้องก็ต่อตัวรถนะครับ แนบสนิทไม่มีอาแบบนี้เลยเหลี่ยมสันตัวรถสวยเดี๋ยวเราทำการล้างขัดขัดสีปรับสภาพให้ก่อนส่งมอบอีกทีนึงอยู่แล้วนะ ต้องทำการเก็บงานให้อีกทีนึงก่อนส่งมอบอยู่แล้วนะครับ ฟิล์มติดมาแล้วเรียบร้อยนะครับ มาพร้อมคิ้วกันสาดด้านบนสีเดิมโรงงานนะครับ แบบนี้นะครับเราจกบางข้างนะครับ ได้มาเป็นแบบปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวด้วยนะครับ มือเปิดมาเป็นแบบสีเดียวกับตัวรถนะครับ เดี๋ยวพาดูภายในนะครับ ด้านภายในนะครับ ได้เป็นเบาะหนังสีครีมแบบนี้นะ ปรับเบาะหนังปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับแบบนี้ สภาพเบาะบอกเลยว่าสวยปิ๊งนะครับ เหมือนน้องๆออกป้ายแดงจริงๆนะคันนี้ ภายในสีทูโทนหล่อๆแบบนี้นะครับ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ เดี๋ยวผมพา ขออนุญาตนั่งให้ดูนะครับ นี่หน้าจอเขามาแบบหล่อๆแบบนี้เลยนะครับพวงมาลัยสามก้านมาพร้อม multifunction แบบนี้นะครับ หน้าจอนี่สวยงามนะครับ บอกเลยหน้าจอหล่อมากๆนะคันนี้หน้าจอวิทยุเดิมโรงงานมีมาครบนะแอร์คันนี้สามารถปรับออโต้ด้วยได้นะครับนะปรับได้หมดแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับคันนี้สามารถมาทดลองขับมาดูรถจริงกันก่อนได้ เอ ยู เอ็กซ์ Power Outlet ให้ครบนะตรงนี้ที่วางโทรทรงโทรศัพท์วางของตรงนี้ได้คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับขับง่ายขับสบายแน่นอนนะครับนะตรงนี้ก็จะมีที่วางแก้วน้ำนะสามารถวางแก้วน้ำได้หรือปิดตรงนี้ได้นะครับที่วางพักแขนได้เป็นหนังสภาพสวยนะครับเปิดออกมามีรูเสียบ ยู เอส บี ให้อีกนะครับสวยงามนะครับกระจกมองหลังตัดแสงออโต้แล้วเรียบร้อยด้านบนหลังคานะครับสีครีมแบบนี้นะครับไม่มีรอยดำไม่มีรอยช้ำเลยนะครับสภาพดีบอดี้เดิมหมดนะครับภายในสวยนะครับคอนโซลคอนโซลไม่มีรอยขีดข่วนใดๆนะครับบอกเลยว่าสวยจริงนะคันนี้มีโหมด econ ให้แล้วครบนะครับที่เปิดฝากระโปรงจะเปิดจากด้านตรงนี้ได้เลยนะครับสวยงามนะเดี๋ยวพามาดูบอดี้ตัวรถด้านนอกกันนะครับแผงประตูนะครับได้เป็นหนังเดียวกับตัวเบาะนะครับตรงที่วางพักแขนตรงนี้นะครับกระจกนะครับออโต้บานคนขับนะครับแล้วก็มีเซ็นทรัลล็อกให้ครบนะครับหัวน็อตเดิมๆนะครับไม่มีแกะไม่มีขยับเลยนะครับบอดี้เดิมหมดนะครับรถปี สองพันสิบสองจุดสิบสาม นะครับคันนี้สวยจริงนะครับได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คแบบนี้นะครับให้ดูได้นะครับนะมีมาครบนะคันนี้ประตูเดิมๆนะครับไม่มีการเคาะพ่นทำสีแน่นอนนะครับได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับคันนี้เดี๋ยวพาดูด้านหลังกันนะครับฝั่งผู้โดยสารด้านหลังคนนั่งนะครับได้เป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังเหมือนกันสภาพสวยเบาะหนังนั่งสบายแน่นอนภายในกว้างขวางนะครับตรงนี้มีที่วางพักแขนให้ครบนะครับด้านบนหลังคงหลังคานะครับสะอาดสะอ้านไฟส่องสว่างครบนะคันนี้นะครับนะไม่มีช้ำเลยนะครับตัวรถนะครับบอกเลยว่าสวยมากนะตัวรถสีดำด้วยดูแลรักษาง่ายนะแล้วก็แผงประตูนะครับก็คือเดิมๆหมดนะตะเข็บด้านข้างตรงนี้เดิมๆหมดนะฮะล้อแม็กนะครับมาพร้อมดิสเบรกสี่ล้อเลยนะครับเปลี่ยนยางให้ฟรีสี่เส้นด้วยนะคันนี้บอกเลยได้ไปคุ้มคันนี้เป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราเปลี่ยนยางให้ฟรีสี่เส้นนะครับข้อต่อตัวรถนะครับแนบสนิทแบบนี้นะครับไม่มีอ้าเลยนะสวยงามกริบๆแบบนี้นะครับไฟด้านท้ายโอ้โหเข้ามาบาเป็นแบบสวยมากๆด้านท้ายสำหรับ Civic เอฟ บี นะสวยจริงนะครับด้านท้ายของเขานะใครที่ชอบสาย Civic นะครับห้ามพลาดเลยตัวนี้นะครับกล้องมองหลังมีมาให้ด้วยนะครับโอ้โหบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะด้านหลังนะครับมีกระจกไร้ฝ้าให้แล้วครบนะครับกระจกแท้เดิมจาก Honda ทุกบานนะครับนะสวย สวยมากๆนะได้ไปคุ้มจริงนะคันนี้นะผมขออนุญาตเปิดด้านท้ายให้ดูนะเปิดฝั่งด้านท้ายให้ดูกันนะโครงสร้างบอดี้ตัวรถนะนี่เปิดด้านท้ายให้ดูกันเลยนะครับนี่ให้ดูนะ บอดี้ตัวรถนะครับบอกเลยว่าได้ไปคุ้มแน่นอนนะราคาถูกด้วย สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับภายในสวยนะครับนี่ด้านตรงนี้นะไม่มีรานะครับไม่มีเชื้อลงเชื้อราขึ้นราแน่นอนนะครับรับประกันนะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับนะตะเข็บด้านข้างตรงนี้รอยซีลเดิมๆนะครับนะซีลเดิมจริงนะคันนี้เดี๋ยวให้ดูด้านตรงนี้นะครับหัวน็อตนะขออนุญาตก่อน นี่ผมแกะให้ดูเลยตรงนี้นะครับ หัวน็อตนะครับไม่มีแกะไม่มีอ้าเลยนะครับตรงนี้ไฟท้ายยังเดิมนะครับบอกเลยบอดี้เดิมๆนะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเล็กน้อยต้องขออภัยด้วยนะคันนี้แล้วก็ด้านล่างนะครับล้อแม็กยางอะไหล่นะครับยางใหม่ๆแม็กใหม่ๆเอาไปใช้งานคุ้มๆเครื่องมือแม่แรงครบนะครับรอยซีลด้านล่างซีลทางมะพร้าวแบบนี้นะครับก็คือเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับใครอยากมาทดลองขับมาดูรถจริงกันก่อนได้นะครับสวยจริงนะครับคันนี้ Civic เอฟ บี ตอนนี้มีมีมีแค่หนึ่งคันเท่านั้นสำหรับคันนี้นะแล้วก็จะมีเป็น Civic เอฟ ซี เอฟ อี นะฮะแต่ถ้าเป็น Civic เอฟ บี ตอนนี้มีคันเดียวเท่านั้นรีบจับรีบจองก่อนที่จะจะติดจองนะครับนะเดี๋ยวพาดูฝั่งนี้กันนะครับ เปิดออกมานะครับโอ้โหแล้วดูครับเพจนะครับตา Civic นะครับมีไฟมาให้ครบนะตรงนี้นะแผ่นเพจนะครับไม่มีแกะไม่มีแงะแน่นอนนะครับเลขตัวเครื่องเลขตัวถังเดิมๆนะครับนะหัวน็อตสวยใสเนียนกริปนะครับแผงประตูเดิมหมดนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คด้านบนเหมือนกันนะครับพาดูแบบนี้เลยนะครับนี่สวยงามเรียงเป็นระเบียบเรียบร้อยแบบนี้นะครับเหมือนออกจากศูนย์สภาพเหมือนออกป้ายแดงนะครับคันนี้รถอายุสิบสองปีแล้วนะสิบสอง สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบสองปีประมาณนี้นะครับแต่บอกได้เลยว่าสภาพเหมือนป้ายแดงภายในบอดี้เดิมหมดนะครับแผงประตูนะครับเดิมๆนี้นะครับนะมาทดลองขับได้มาดูรถจริงกันก่อนได้แอร์เย็นเพียงพอเครื่องยังดีเครื่องยังเดินนิ่งนะครับนะแผงประตูนะครับก็คือเดิมๆเม็ดอาร์คครบนะคันนี้สวยจริงได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับกับราคาถูกด้วยผ่อนเดือนละ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเดี๋ยวผมพาชมห้องเครื่องดีกว่าสำหรับคันนี้นะครับว่าสวยแค่ไหนนี่มาครับมาดูกลางคันนี้เป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับเครื่องยนต์ i-VTEC นะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดแรงม้านะครับโอ้โหแล้วบอกเลยว่าเครื่องยนต์นะครับดูรอยแต้มเดิมๆจากโรงงานนะครับนะ รถไม่มีขยับจริงๆนะครับหัวนงหัวน็อตแต่ละจุดนะครับเนียนมากนะครับคันนี้นะครับน้ำมันเครื่องนะครับไม่มีเยิ้มนะสมมติสตาร์ทรถให้ดูแบบนี้เลยนะครับนะรถสตาร์ทอยู่นะตอนนี้นะครับเครื่องยนต์เดินนิ่งนะครับนะควันไม่มีไหลไม่มีดังแน่นอนนะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับเช็คค่าแบตให้นะบอกเลยว่าได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับดูแลให้นะครับแบตตรงแบตเตอรี่เราเปลี่ยนให้เลยนะถ้าแบตปีเก่าแล้วนะแล้วก็คันด้านหน้านะครับสภาพเดิมๆนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบหัวน็อตนะไฟด้านหน้าเขายังเดิมๆนะครับรถไม่มีแกะไม่มีขยับมานะครับหัวน็อตนะครับสภาพสวยเนียนกริบนะครับแล้วก็แผ่นกันความร้อนด้านบนนะครับไม่มีตกท้องช้างไม่มีกรอบหรือว่าไม่มีผุแน่นอนนะครับเนียนจริงนะครับคันนี้ได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับสวยจริงนะได้ไปสำหรับใครอยากได้เป็น Civic เอฟ บี นะตอนนี้มีคันเดียวเท่านั้นนะรีบจัดรีบจองก่อนที่จะติดจองนะแล้วก็ฝากระโปรงด้านบนมาดูกันโลโก้บาร์โค้ดนะครับชัดเจนแบบนี้นะโลโก้ตาปงตาปั๊มอยู่ครบนะครับรอยซีลด้านบนนะครับนิ่มๆแบบนี้ซีลเดิมนะมาดูรถจริงกันก่อนได้นะครับมาทดลองขับนะครับบอกเลยว่า คุ้มมากๆนะกับราคานี้แล้วจะติดใจแน่นอนนะถ้าใครอยากจัดไฟแนนซ์นะครับผมมีจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศเลยนะครับนะอยู่ต่างจังหวัดนะครับก็สามารถออกได้นะครับนะมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกรับรถนะครับผมมีบริการรถสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านด้วยนะครับบอกเลยว่าดอกเบี้ยถูกเริ่มต้น สองจุดสามเก้า เท่านั้นนะครับสำหรับใครอยากได้ดอกเบี้ยถูกๆนะครับเริ่มต้น สองจุดสามเก้า เท่านั้นนะฟรีดาวน์ได้คันนี้ผ่อนเพียงเดือนละ ห้าพัน กว่าบาท ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นแถมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ด้วยหนึ่งปีนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงนะล้างขัดเคลือบสีให้เป็นถ่ายน้ำมันเครื่องให้ดูแลให้หมดภายในรถแน่นอนนะสำหรับใครอยากได้บัตรแถมน้ำมันนะครับบอกเลยว่ารีบติดต่อมาคันนี้ผมมีโปรโมชั่นเด็ดๆให้เพียบเลยนะสำหรับ Civic เอฟ บี คันนี้นะครับ ได้ไปคุ้มแน่นอนคันนี้รายได้ประมาณ หมื่นสองพัน ขึ้นไป ออกคนเดียวจบนะครับ ไม่ต้องมีคนค้ำไม่ต้องมีคนกู้ร่วมฟรีดาวน์ไปได้เลยนะครับ พนักงานบริษัทนะครับรัฐวิสาหกิจหรือว่าเป็นอาชีพค้าขายอาชีพธุรกิจส่วนตัวสามารถออกได้หมดนะครับนะได้ดอกเบี้ยพิเศษเหมือนกันด้วยนะ ไม่มีเครดิตก็สามารถออกได้นะครับ ถ้าสนใจติดต่อผมมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สอง หก เก้า ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ นะครับ หรือ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างได้เลย ติดต่อมาได้ด่วนๆนะสำหรับคลิปนี้นะ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมหน่อยนะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ